โย Nero คือลูกชายฉันล่ะ ก็ใช่สิเวนเอ้ย กะโหลกกะลาของแกจำอะไรไม่ได้หรือไงฮะ แหมแหม เรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วแหละนะ <laughs> แต่ก็มีช่วงวัยรุ่นเหมือนกันสินะ รู้ไหมฉันชอบฟังเรื่องของนายนะ แต่ตอนนี้ได้เวลาที่เรา จบเรื่องนี้ เอาละมาตัดสินกันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะสองพี่น้องลูกครึ่งปีศาจ และนี่ก็คือศึกสุดท้ายของซามูไรลูกครึ่งปีศาจเข้ามาเลย Dante ประกาศประกาศตอนนี้นะครับช่อง Marker Predator มีระบบ Membership แล้วนะครับผมนั่นก็คือสมาคมนักล่าปีศาจนั่นเองโดยมีทั้งหมดอยู่สาม tier นะครับนั่นก็คือ Newbie Hunter ยี่สิบบาท Devil Hunter ห้าสิบบาทแล้วก็ Legendary Hunter หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกคนก็สามารถสมัคร Membership ได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับผมผมก็ไม่มีอะไรให้ทุกคนมากนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมาเป็นครอบครัวนักล่าปีศาจด้วยกันนะครับเอาสวัสดีเหล่าสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมกับผมมาร์เกอร์เด็กเช่นเคยนะครับกับ Devil May Cry 5 ในเรื่องของ Vergil ใน part ที่สิบนะครับ part สุดท้ายแล้วเอาละเราก็ไปตะลุยความมันในครั้งสุดท้ายกันเลยครับผมไป Dante ครับมาเลยยิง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 ลาก่อน Dante อ่ะยิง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 มาลาพิสลัดเฮ้ยอือหือลอยอากาศโอ้โหมิลเลียนสตับฮะเฮ้ยหลบก่อนการสลิงเกอร์ฮะฮะหลบหลบโอ้โห ดีนะหลบได้ฮะลาพิสลัดไปหลบ โอ้ Dante มิลเลียนสตับการสลิงเกอร์ เอาละเสยไปซบซบมาจอดเป็นคัดมาดิเฮ้ยจอดเป็นคัดสองสามเฮ้ยอือหือโดนเคาน์เตอร์ครับป้าเฮ้ย เอาไดรเหรอเดี๋ยวหลบแบบเท่ๆให้ดูนี่ บีสลิงเบดไปเฮ้ยอือ Gunslinger มาดิเอาละจอดเป็นคัด ซบซบซบ เรายกการฮะโอเคเฮ้ยไปเล่นสเต็ปดีนะไม่โดนเอ้ยอือหือโดน Gunslinger เอ้ย เอ้ย Stinger แล้วก็มีเล่นสเต็ปไลเดอร์คิกไปโอ้โหมัน Gunslinger มาดิ เอาละหมุนจอดมันคัดสองสามแจ็คพอตเฮ้ยอือหือโดนเคาน์เตอร์อีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงยิงเฮ้ยบ้าเฮ้ยกดผิดไม่ได้ใช้ double kicker เฮ้ยอ่ะอ่ะตบตบโอเคปิดก่อน อุ้ย อ่ะบีสลิงเบดไปตบตบบัฟไปตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะมารอยกการฮะโอเคเดี๋ยวเก็บเกจ concentration เลย เอ้ยบิลเลียนสเต็ปไม่โดนไว้มาลาพิสลัดซับซับหมุน ลูน่าเฟส คอมโบต่อยต่อยเตะไปเอ้ย โอ้โหเฮมเบเกอร์ โอเค โอ้คาวาเลียครับเจอกันเจอกันมาจัดมันคัดไป จัดมันคัด โอ้ยมันงั้นรัวๆมันงั้นรัวๆมาสิจัดมันคัดสองไอ้บ้าไอ้อ่ะสอง ไอ้อะ หุ้ยไม่ติดไปโอ้โหย อืมหลบได้อ่ะ กรอมเบสซบซบโอ้โหวาร์ปอีกแล้วมาเรายกการฮะอ่ะเก็บเกจก่อนเก็บเกจคอนเซนเทรชันเอ้ย โอ้โหไม่โดนไว้ มาสิซบซบเฮ้ยเสยไปซบซบหมุน ลูน่าเฟสไปคอมโบต่อ มาสิ Dante นี่เยอะๆเฮ้ยคาวาเลียครับเจอกันเจอกันเจอกันโอ้โหงั้นรัวๆเลยนะเจอกันเจอกันโอเคบีสทลิปแอนเฮ้ยมันเคาน์เตอร์อืมหลบได้ เฮ้ยหลบก่อนโอเค ลุยเฮ้เฮเวอเรสต์ลาพิสลัดซบซบเฮ้ย พี่เล่นบอโอ้โหโดนเสยเออ เว้ยเลย เก็บเกียร์สินเดี๋ยววิเกอร์กันเฮ้ยมามาแล้วมาแล้วดีแล้วไม่โดนอ่ะซบซบเฮ้ย เฮ้ย แต่เล่นท่านี้ใช่ไหมมาขอสแปมท่านี้ลงๆบ้าง ตอดเป็นคัดไปไอ้บ้าไม่ติดเลยมาตอดเป็นคัด วู้ฮู้ซบซบเฮ้ยมันเดวิดทิกเกอร์ครับมาดิโอ้โห หลบได้เว้ย เอาละเก็บเกียร์สินกันฮะอ่าตอดเป็นคัดไป สามครั้งต่อเนื่องโอ้โหมันเสยขึ้นเว้ยเลยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอ้โห เย้ย เอ้ย ไล่เดอร์คิกไปโอ้โหโอ้โห เอ้ยเอ้ยเออจะตายแล้วรอยากาศครับเอาละสินเดวิดทิกเกอร์เกตพร้อมเดี๋ยวเก็บเกตคอนเซนเทรชันกันโอเค รอก่อนนะฮะ มันเข้ามาเลยอีกแล้วโอ้โหโดนเฉยโอเคไม่ไหวละเราต้องแปลงร่างละเอาละสินเดวิดทิกเกอร์เสยไปซบซบหมุนลูน่าเฟสไปไล่เดอร์คิกต่อยต่อยเฮ้ยบีสทลิงเบดครับวู้ฮู้ เอ้ยโคตรเหนื่อยเลย โอเคหลังเอสฮะ มาต่อไป mission ที่ยี่สิบครับผม mission สุดท้าย โย Nero คือลูกชายฉันเหรอ ก็ใช่สิเวนเอ้ย กะโหลกกระดาของแกจำอะไรไม่ได้หรือไงฮะ แหมแหม เรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วนะนะ แต่ก็มีช่วงวัยรุ่นเหมือนกันสินะ รู้ไหมฉันชอบฟังเรื่องของนายนะ แต่ตอนนี้ได้เวลาที่เรา จบเรื่องนี้ เอาละมาตัดสินกันเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะสองพี่น้องลูกครึ่งปีศาจ และนี่ก็คือศึกสุดท้ายของซามูไรลูกครึ่งปีศาจเข้ามาเลย Dante ทุกสิ่งทุกอย่างต้องจบลง Dante แม้แต่พวกเรา หลบได้เว้ยมาเฮ้ยอ่าซิงเกอร์ต่อยต่อย โอเครอยากาศครับมาเราต้องมีสมาธิหน่อยนะฮะไม่ใช่หมูหลังผาน Vergil ต้องใจเย็นหน่อยเฮ้ยโอ้โหโดนเฉย What the fuck มาซบซบหมุนลูน่าเฟสไปไล่นะคลิกต่อมาดิ โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน มา มาสิเพบูลลี่เดอะไลท์ขึ้นแล้วความมันกันจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะ โอ้โหหลบได้ครับเฮ้ยหลบหลบอื้อหือโดนเฉย เอ้ย ไม่โดนไว้มาซบซบเฮ้ยเสยไปซบซบหมุน ลูน่าเฟส slow motion เลยทีเดียวมาหลบได้เอีย เฮ้ยเชื่อ โอ้โหสบลัดครับอือหือรีวอเวอร์เฮ้ยลองรีวอเวอร์โอเคหลบได้ฮะ เฮ้ลาพิสลาไปจอดมันครับซับไปสวยซบซบหมุน ลูน่าเฟสไปไล่นะคลิกต่อมาสิรอยการฮะมาเก็บแก concentration ก่อน อุ้ยอ๋อหรอครับอ่าเอวิเลนครับให้มัน slow motion เฮ้ยมันทำอะไรวะอ๋อสินเดวิติเกอร์ครับมาดิโอ้โหโดนเต็มเลยเฮ้ยหลบก่อน เอาเดอะรูทเหรอหลบแบบร่างน้ำใจกายน้ำจิตเกตเค หลบแบบร่างน้ำใจกายน้ำจิตไงเล่าซบซบหมุน ลูน่าเฟสไปไอ้บ้าไม่โดนปีสลิงเบดไปเย้ริกสเตอร์หลบได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยเชื่อ โอเวเกนมายิงเลเซอร์เหรอซบซบเฮ้ยเสยไปซบซบหมุน ลูน่าเฟสไป ต่อยต่อยอุ้ยสมรัตครับเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไอเอสโอ้โหโดนเต็มๆเดี๋ยวก่อนนะเอามันจะยิงเลเซอร์ครับจังหวะนี้แหละว้าไปหาอะไรต่อยต่อยเตะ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 เอีย มันซินเดวิติเกอร์ครับโอ้โหหลบกันแล้วกันโอ้โหโดน เอาเดอะรูทเหรออ่าหลบแบบร่างน้ำใจกายน้ำจิตเงี้ยแค่โคตรเท่ เอาหมดพลังแล้วซับซับเฮีย แห่ เอามายิงเลเซอร์อีกแล้วครับวาบเลยซับซับเฮีย มีเล่นบอลไอ้บ้าเฮ้ยเดี๋ยวกันเฮ้ยหลบได้เก็บเกตก่อนอ่าแปลงเรื่องสินเดวิลทิกเกอร์ซับซับซับเฮียแลกกันเลยไหมล่ะพามิติเลย มาสิคือ อ่าซับซับซับอ่ามัน parry อ่าพลังหมดแล้วเดี๋ยวเก็บเกตสินเดวิลทิกเกอร์รอบสองก่อนโอเคมันก็แปลงร่างสินเดวิลทิกเกอร์ฮะเข้ามาเลย Dante เดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาต่อนะฮะมา รอก่อนโอ้ยหลบได้เว้ยมาสิ หลบแบบร่างน้ำใจกายน้ำจิต เดี๋ยวรู้เหรอนี่ ไม่โดนหรอกเว้ย ร่างน้ำใจกายน้ำจิตงี้ล่ะสินเดวิลทิกเกอร์ชื่อซับซับมาดิ parry มาเลยซับซับ ซับไปตอบกันครับโอเคเก็บเกจ concentration ก่อนหลบได้เฮีย เฮ้ยเชื่อเอาละไอ้บ้าเอ้ยเก็บล็อก โอ้โหกลับร่างเดิมเลยไอ้เวนเอ้ยเฮ้ยมันยิงเลเซอร์ครับหลบได้ซับซับเฮีย ซับไป เราต้องปิดสวยด้วย Judgment Cut End ให้ได้ฮะเพื่อความเท่ โอเครอก่อนฮะเอ้ยโอ้โหโดนไหมอือหือเอ๊ะเก็บเกจก่อนนะฮะมันแปลงร่างซินครับอ้าวถ้าจัสเบนเหรอ เดี๋ยวหลบให้ดูหลบได้เว้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน <laughs> โอเค แปลงร่างเอาละ Judgment Cut End แลกไปทุลีไปซะปิดสวยวู้ฮู้ฮู้โคตรมันเลยเยอะ Adios แม่จากไปแบบเท่ๆ ครั้งหน้าจะไม่แพ้นะ เก็บไว้ล่ะแล้วจะเอามาคืน ดูแลตัวเองนะ Nero ไปแล้วไปสู่โลกปีศาจ ว้าวนี่มันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นายกำลังชดใช้อะไรบางอย่างอยู่เหรอ ใช่ ความไร้สามารถของแกไง ยังไงก็เถอะ รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เจอลูกของนายเนี่ยรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเจอกันอีก หมาก็นิสัยหัวล้านแบบนี้ไงเดี๋ยวก็อดเจอหลานหรอกพอได้ละ ฉันไม่อยากได้ยินมัน ตอนนี้ อย่ามาขวางทางฉัน พูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมาเลยพี่ชาย และสองพี่น้องนี้ก็ทำสำเร็จแล้ว สองพี่น้องจึงได้ร่วมกันเผชิญหน้ากับต้นไม้แต่กาลเวลากลับจุดชนวนให้เกิดการแข่งขันกันอีกครั้ง นี่สองพี่น้องก็ซัดกันอยู่นะฮะแต่ไม่ได้ซัดกันถึงตายเขาเล่นแบบภาษา พี่น้อง
That's it.
แค่นี้เหรอ
Time to
ได้เวลาตายแล้วเฮ้ย นายชอบอ่านหนังสือมากสินะแต่ฉัน
can read your every move.
อ่านท่านายหมดแล้วล่ะเฮ้ย โคตรง่ายเลยอืม เออ คะแนนเป็นของ Dante ฉันนำอยู่หนึ่ง ไปเรียนนับเลขมาจากไหนฮะ เราเสมอกันต่างหาก ไม่เอานะนายก็รู้ว่าฉันเก่งเสมอเรื่องตัวเลขนะ อะไรนะ แกไม่เคยเก่งอะไรสักอย่างเลยนี่นะ เอาล่ะระหว่างที่ผมเล่นอยู่นะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามซีรีส์ Devil May Cry ในเรื่องของ Vergil มาอย่างยาวนานนะครับผมตั้งแต่ภาคสามจนถึงภาคห้าเลยเนาะขอบคุณจากใจจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นการปิดฉากเกม Devil May Cry อย่างเป็นทางการของช่องเรานะครับผมผมไม่แน่ใจว่าจะเล่นเนื้อเรื่องคิสกับเลดี้ในภาคสี่ไหมอันนี้ผมก็ขอดูก่อนนะครับถ้าใครอยากให้ผมเล่นก็มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็กดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆนะครับผมจะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับ เอาละเดี๋ยวเราตัดไปช่วง cutscene กันเลยนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วโอเคตัดเลย เอาละ cutscene ครับ อย่าพูดคำนั้นเชียวนะ
Don't you dare say it.
แจ็คพอต เย้เก้โคตรเท่ วู้ เออ ทำไมปล่อยให้ฉันพูดคนเดียวแล้วเมื่อ
Why you gotta leave me hanging?
ก่อนเราชอบพูดกันจะตายฉัน
I used to love saying that.
ไม่เห็นจำได้
I have no recollection. Well, let me jog your memory.
ให้ฉันทวนความจำให้เอาไหม
A little Vergil.
หนูน้อย Vergil นั่งร้องไห้อยู่มุมห้อง
Crying in the corner.
เพราะทำให้
Because mommy got mad.
แม่โกรธ เอ้ยเยโดโคตรเท่ ฉันจำได้ว่านายร้องไห้ทุกครั้งที่พ่อพูดเสียงดัง ถ้าเห็นพวก เราตอนนี้
How would they feel if they saw us now?
เขาจะรู้สึกยังไงนะ
What does it matter?
แล้วมันยังไงล่ะพวกเราก็อยู่ที่นี่ไม่ใช่ละ
We? Yeah, you're probably right.
เฮ้ย นายควรจะพูดถูก โอเคไว้เจอกันใหม่ภาคหกนะครับทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับภาคหกมีแน่นอนนะครับผมตอนนี้คุณคามิยะก็กลับมาร่วมงานกับแคปคอมแล้วนะครับคุณคามิยะนี่เป็นผู้ให้กำเนิด Devil May Cry เลยนะจะไม่มากำกับเหรอก็เป็นไปไม่ได้นะครับก็ขอให้คุณคามิยะครับกำกับโอคามิเสร็จก็มากำกับ Devil May Cry ภาคที่หกนะครับขอร้องแล้วนะ โอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามซีรีส์ Devil May Cry เนื้อเรื่องของ Vergil มานะครับอ่าผ่ามิติเลย rank อะไรเอ่ย rank S นะครับผมวู้ฮู้ เอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอ้เป็นรูปหน้าปกได้เลยเนี่ยโอเคไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเหล่านักล่าปีศาจทั้งหลายบ๊ายบายจ้า